อุบลราชธานีมิตรภาพไทยลาวสองฝั่งโขงเมืองเจ้าคำพง ถนนคนเดินริมมูล นางรำอุบลราชธานีไล่ลำประเพณีงดงามเป็นตาฮักสามพันโบกหาดหงลานหินสีแก่งชมดาว ดินแดนสมรภูมิรบของพญานาคราช เช็คอินเที่ยวงานวัดพระธาตุแห่เทียนพรรษาพักริมโค้งแม่น้ำมูล ได้มาพ้อสาวนางลำเที่ยวริมมูลช็อปถนนคนเดินจีบกันเลาะริมโขงเลยได้ดอนเที่ยวงานพระธาตุหนองบัวร่วมบุญแอ่วเจ้าไล่ลำเปิดงานให้เชย ชม เช็คอินผาแต้มริมโขงจุดพรมแดนไทยลาวกับสาวอุบลชมทะเลหมอกยามเช้าชมภาพเขียนสีโบราณ3,000 ปีเที่ยวน้ำตกแสงจันทร์ลอดลู่ชุ่มฉ่ำอุลาเช็คอินโขงเจียมแม่น้ำสองสีไหลมารวมตัวกันเรียกกันว่าโค้งสีปูนมูลสีข้ามมาทำบุญไหว้พระที่วัดโขงเจียมร่วมบุญเจ้าไล่ลำที่ลานพญานาคริมโขงส่งฮักให้กัน อุบลราชธานีมิตรภาพไทยลาวสองฝั่งโขงเมืองเจ้าคำพง ถนนคนเดินริมมูลนางลำอุบลราชธานีไล่ลำประเพณีงดงามเป็นตา ฮักสามพันโบกหาดหงลานหินสีแก่งชมดาวดินแดนสมรภูมิรบของพญานาคราช เดินเขื่อนสิรินธรขึ้นสกายวอล์กชมวิวกินข้าวพักผ่อนคุยเรื่องหัวใจนำกันมาสักการะอนุสาวรีย์เจ้าคำพงท่านเจ้าเมืองให้คุ้มภัย เช็คอินร่วมบุญที่วัดภูยอดรวยเจ้าไล่ลำบายสีหน้ารูปปั้นพญานาคอ่อนคำฮัก เช็คอิน3,000โบกเฮาก็ได้เป็นคนฮักกันตามคำสู่ขวัญ เช็คอินหาดหงส์ลานหินสีหรือสหาราเมืองไทยตามรอยพญานาคเช็คอินแก่งชมดาวเจ้าขี่หลังอ้ายบอกฮักสัญญา ริมฝั่งโขงเช็คอินเขมราฐเจ้าไล่ลำแห่เทียนพรรษาแอวตามประเพณีของคู่ ฮักกัน อุบลราชธานีมิตรภาพไทยลาวสองฝั่งโขงเมืองเจ้าคำพง ถนนคนเดินริมมูลนางรำอุบลราชธานีไล่ลำประเพณีงดงามเป็นตาฮัก3,000โบกหาดหงส์ลานหินสีแก่งชมดาวดินแดนสมรภูมิรบของพญานาคราช แก่งชมดาวดินแดนสมรภูมิรบของพญา นาคราช